내가 제일 잘 나가. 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 제, 제, 제일 잘 나가. Oh my god. 누가 봐도 내가 좀 죽여주잖아. Alright. 둘째 가라면 이 몸이 서럽잖아. Alright. 넌 뒤를 따라오지 마.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผม Guy Kasipat กับรายการภาษาพลาซ่าแหล่งรวมความบันเทิงกับภาษาที่จะพาทุกคนไปซาบซ่ากับภาษาให้ได้รู้ถึงความรู้ ซึ่งวันนี้ผมมีศัพท์ซ่ามานำเสนอนะครับ และคำศัพท์วันนี้ที่ผมจะนำมาแนะนำก็คือ A D S L A D S L นะครับย่อมาจาก Asymmetric Digital Subscriber Line เป็นเทคโนโลยีโมเด็มแบบใหม่นะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงคู่สายโทรศัพท์ที่เป็นแบบสายคู่เดียวแบบเดิมให้กลายเป็นเส้นทางเข้ามัลติมีเดีย และสื่อสารด้วยความเร็วสูงได้นะครับ โดย A D S L นะครับ สามารถสื่อสารด้วยความเร็วสูงกว่า หก เมกะบิตนะครับ ไปยังผู้ใช้บริการ และสำหรับวันนี้กับผมก็ต้องลาก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันเรามาพูดคำศัพท์ซ่ามาแรงกันอีกสักครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม A D S L
오빤 강남스타일.